วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้นะหน้าผิวกระจ่างใสเต่งตึงนะครับนี่เลยครับตัวแรกนะครับเป็น ฟูลฟิลเซรั่มแพลงก์ตอนครับแพลงก์ตอนแท้นะครับตัวนี้เราเนี่ยจะลงแพลงก์ตอนก่อนนะครับเพราะเป็นตัวเข้มข้นนะครับแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะครับแล้วก็หยดเข้าไปนะครับน้อยแล้วแต่ชอบนะครับแต่โดยประมาณผมก็หยดประมาณนี้ครับ นี่ครับแล้วเราก็ทาได้เลยครับจนทั่วหน้าแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วินะครับให้เซรั่มเนี่ยเข้าสู่ผิวหน้าก่อนนะครับเราก็จะรอสักประมาณ สิบห้า วินะครับเรารอครบ สิบห้า วิแล้วนะครับผิวเราก็จะตึงๆนะครับเพราะเป็นการทำงานของเซรั่มนะครับแล้วเราก็จะทาตัวนี้ต่อเลยครับ PREMIUM WHITE ครับตัวนี้เป็นตัวช่วยฟื้นฟูผิวนะครับที่เร่งด่วนนะครับ ทามากทาน้อยก็แล้วแต่ชอบนะครับประมาณแค่นี้แหละหน้าผากเนี่ยผมจะค่อนข้างเน้นนะเพราะมันเกิดริ้วรอยทาวนรอบดวงตาได้เลยนะครับเป็นสูตรเข้มข้นนะครับไม่ต้องไปทาเยอะมากเกินไปนะครับหน้ามันนะครับมันเป็นส่วนเกินนะครับนี่เข้มข้นนะครับทาบางๆก็พอเนี่ยครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับตอนกลางคืนก่อนนอนนะครับแนะนำนะครับใช้ตัวช่วยฟื้นฟูเรื่องของริ้วรอยและฟื้นฟูสภาพผิวตัวนี้ครับสองตัวครับ หน้าก็จะกระจ่างใสนะครับตื่นมาอย่าลืมวิธีนี้ไปใช้กันนะครับ